สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็พบกับอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาอัปเดตดวงในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสกำลังจะขยับนี้นะครับ ในวันที่ 8 พฤศจิกาเวลา 4 ทุ่ม 11 นาทีนะครับสำหรับนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับจะต้องบอกงี้นะว่าจะเป็นโอกาสที่ดี เป็นช่วงโอกาสที่ดีนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จ เรื่องงานก็ดีนะครับ และนะครับที่สำคัญยังมีเกณฑ์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องการเงินดีมากๆ จะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ ที่ชาวพิจิกนะครับต้องใช้คำนี้นะ ที่ชาวพิจิกนะครับ จะหาเงินจับเงินได้เป็นกอบเป็นกำนี่เป็นไงดีไหมชาวพิจิกทั้งหลายนะครับ อาจารย์อยากให้ชาวพิจิกนะครับ มีกำลังใจนะครับ อะไรที่วางแผนไว้แล้ว อะไรที่กำลังจะทำให้สู้ให้ลุยให้เต็มที่เลยครับทุกคน แล้วมันจะมีโอกาสนะครับ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ชัดเจนอาจารย์จะบอกงี้นะ ชาวพิจิกนะครับ เป็นโอกาสดีช่วงหนึ่งของจังหวะชีวิตเลยนะ ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อาจารย์ไม่อยากให้พลาดเลย สักนิดเดียว เพราะถ้าไม่งั้นนะครับ มันต้องรออีกนานกว่าดาวมันจะมาช่องนี้นึกออกไหมมันมีโอกาสทางการงานที่ดี เรื่องการเงินที่ดี ใครนะครับที่ อยากได้บ้านนะครับ หรือว่าเรื่องของรถนะครับตำแหน่งงานที่เราอดทนกันมา สู้กันมา ให้รีบเร่งในการที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แล้วมันจะมีโอกาสที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับ ชัดเจนมาก เป็นไง ชาวพิจิตรทั้งหลายนะครับ อาจารย์อยากให้มีกำลังใจนะครับ อยากให้สู้นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าดำเนินการอ่ะให้มันถูกทางถูกจังหวะกับจังหวะดวงของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากอัปเดตแบบส่วนตัววางแผนลึกๆชัดๆนะครับ ก็ติดต่ออาจารย์ทาง inbox นะครับ ส่วนนะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปชาวราศีพิจิกเฮ่งเฮ่งเฮ่ง ชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ